องค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเริ่มปรับปรุงการให้บริการประชาชนตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งแต่พุทธศักราช 2542 โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดรับภารกิจการโอนการดำเนินงานและกำลังคนในด้านต่างๆเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้สำนักงานที่มีอยู่เดิมเกิดความคับแคบและไม่สะดวกในการปฏิบัติงานนอกจากนี้ที่ตั้งของสำนักงานเดิมยังบดบังทัศนียภาพหน้าศาลากลางจังหวัดตากอีกด้วย จากความจำเป็นดังกล่าวองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากจึงเริ่มโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานหลังใหม่เป็นศูนย์รวมของการใช้บริการของประชาชนเพื่อเป็นการสร้างประสิทธิภาพเพิ่มความสะดวกสบายและสร้างบรรยากาศในการทำงานให้เกิดความรวดเร็วเป็นระเบียบและเกิดเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด
คืออาคารหลังเก่าซึ่งประชาชนชาวจังหวัดตากก็คงจะได้เห็นได้พบแล้วว่ามีบริเวณที่คับแคบ ซึ่งอยู่หลังศาลากลางจังหวัดตากประชาชนที่จะมาติดต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ดำเนินการสร้างอาคารใหม่เพื่อจะรองรับ เจ้าหน้าที่ของเราซึ่งมีอัตรากำลังที่ขยายเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งภาคประชาชนเนี่ย ที่เข้ามาติดต่อก็จะมีความสะดวกสบายมาติดต่อแผนกไหนหรืออะไรก็เป็นสัดส่วนผมก็ยังเน้นในการภาคบริการประชาชนว่าให้ประชาชนเนี่ย สามารถเข้ามาใช้สถานที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นของท่านทุกคน ตัวอาคารท่านจะเห็นว่ามีลักษณะคือเป็น ทรงไทยสามเรือนแต่เราจะมีทางเชื่อมกันส่วนตรงกลางนะครับเพื่อที่จะให้ข้าราชการของเราที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้มามีการพบปะสังสรรค์กันและอย่างน้อยเนี่ยยังมาออกกำลังกายได้อีกและอาคารหลังนี้นะครับเป็นอาคารซึ่งประหยัดพลังงานด้วยครับ บริเวณของรอบตัวอาคารนะครับท่านจะเห็นว่ามีบริเวณที่กว้างซึ่งจะทำให้ประชาชนเนี่ยมาใช้ประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะในยามเย็นท่านจะเห็นประชาชนเนี่ย มาใช้เป็นจำนวนมากผมพยายามจะเน้นให้สวยงามและอาคารที่เด่นให้เป็นศักดิ์ศรีของคนจังหวัดตากแล้วและภาคภูมิของคนจังหวัดตากซึ่งใครมาพบเห็นเนี่ย ผมพูดได้อย่างเต็มปากว่าเป็นอาคารที่สวยสง่างามเหมาะสมกับชาวจังหวัดตากที่จะใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ ผมอยากจะให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมกับนายกเป็นทิศทางเดียวกันความพร้อมของตัวนายกพร้อมตัวอาคารพร้อมเจ้าหน้าที่พร้อมหรือเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกลเนี่ยพร้อมแต่ผมอยากจะให้ภาคประชาชนมีความพร้อมด้วยกันเดินไปด้วยกันในทิศทางเดียวกันที่จะพัฒนาจังหวัดตากเราต้องมาทำงานร่วมกันโดยเฉพาะภาคประชาชนสถาบันครอบครัวมีความสุขประชาชนมีความสุขมีการอยู่ดีกินดีไม่ว่าหนทางหรือถนนหรือระบบไฟ ระบบน้ำประปาหรือหน้าที่ในการศึกษาของลูกๆหลานๆของเรา นะครับจะต้องให้ลูกหลานของเราในอนาคตข้างหน้านี้ มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม
สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากแห่งใหม่ประกอบไปด้วย อาคารฝ่ายบริหาร อาคารฝ่ายนิติบัญญัติ และอาคารฝ่ายปฏิบัติงาน อาคารทั้งหมดได้รับการออกแบบโดยให้ความสำคัญกับการประหยัดพลังงาน ควบคู่กับเอกลักษณ์ความเป็นไทย โดยการออกแบบหลังคาทรงไทยกับตัวอาคารในแบบประยุกต์ โดยใช้จ่ายเงินสะสมงบในการก่อสร้างอาคารทั้ง3หลัง เริ่มดำเนินการก่อสร้างปี 2552 ถึง 2554 การดำเนินโครงการต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก มุ่งสร้างสรรค์การบริการที่เข้าถึงประชาชนในหลายด้าน ทั้งสุขภาพ การป้องกันโรค กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา กิจกรรมด้านกีฬา และสันทนาการ รวมทั้งโครงการด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบ ณวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก โดยการนำของนายณัฐวุฒิ ทวีเกื้อกูลกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ยังคงมุ่งมั่นดำเนินการตามยุทธศาสตร์ การพัฒนาอย่างรอบด้าน เพื่อเป้าหมายสำคัญ เพียงหนึ่งเดียวคือ การเป็นศูนย์กลางการพัฒนาโดยยึดหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวจังหวัดตากอย่างแท้จริง
สโลแกนองค์การบริหารอบจ.ยุคใหม่ การให้บริการประชาชนเหนือตนเองหรือ Service the people above self เราจะร่วมกันพัฒนาแบบไม่หยุดยั้ง และรักษาสิ่งดีงามให้คงอยู่คู่กับประชาชนชาวจังหวัดตากสืบต่อไป